เราต้องจุดๆๆคือหนึ่งเราต้องชัดเจนครับว่า แอมเวย์ ดีครับ และให้ชีวิตที่เราต้องการ โอเคปะถ้าเรายังไม่ชัดเจนนะครับ เราจะทำให้คนอื่นตามได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ เราต้องชัดเจนก่อนนะครับ พี่ท่านหนึ่งนะ ตอนนี้ฮอตมากครับ เป็นระดับมรกตนะที่มี downline เป็นทับทิม แปดแสน พี วี องค์กรนี้เขาทำ TikTok เก่ง ทับทิม แปดแสนอะแล้วต่อเนื่องกันหลายเดือนด้วยนะ คือโหดมากนะครับ รายได้สี่ห้าแสนต่อเดือนเลยนะครับ ไม่ธรรมดา เยอะมาก พี่คนนี้พี่นัทพี่ตาลเนี่ย ตอนที่เขาเข้ามาทำธุรกิจเนี่ย แล้วก็เจอพี่บุ้งใช่ไหมครับ พี่บุ้งก็บอกว่าเขาบอกว่าเนี่ย ถ้าพี่อยากสำเร็จจริงนะ พี่มาให้ผมเจอหน้าทุก center พี่มาให้ผมเห็นหน้าให้ได้ทุก center นี่คือเรื่องแรกก่อนทุกสัปดาห์ ถ้าอยากสำเร็จจริงๆ เพราะเสือไม่เดินตามหมา เสือเดินตามเสือ คนที่เขาทำจริงๆ คนที่เขาจะทำจริงๆ เขาไม่ได้เดินตามคนที่ทำเล่นๆ เขาเดินตามคนที่ทำจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สัญลักษณ์แรกเลยของคนที่ทำจริงคืออะไรครับ มาทุกงานประชุม โอเคไหมนะครับ นี่คือชัดเจนครับ เราต้องรู้ว่าเราชอบอะไรเราต้องรู้ว่าเราต้องการอะไร เอางี้ดีกว่าเมื่อวานเนี่ยผมจัด House Meeting กับ downline ใช่ไหม สงสัยไม่ได้ติดตาม downline แล้วว่ะ <laughs> ไม่รอบหน้า ไม่เป็นไรเล่าเท่าที่เล่าได้นะครับ มีเรื่องโม้เยอะนะครับ คือผมก็ให้เขาเขียนเนี่ย เอากระดาษมาแผ่นหนึ่งใช่ป่ะ แล้วผมก็แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง ฝั่งซ้ายเนี่ยให้เขียนสิ่งที่ชอบ คือเป็น downline ที่แบบ คือมามาเรียนรู้นานแล้ว แล้วก็แบบไม่มี activity แต่ก็มาเรียน แต่ก็มาบ้างไม่มาบ้าง แต่ก็มาเรียน เข้าใจความหมายปะ งงไหม คือก็มา มาก็แปลว่าต้องอยากสำเร็จปะวะ แต่ก็ไม่ทำนะ แล้วก็ประชุมก็มาบ้างไม่มาบ้าง แต่ก็มางานใหญ่นะ เออ งงไหม ผมก็เลย เอากูผ่าตัดดีกว่านะครับ เอามาเลย มานั่งคุยกันเลย อยาก อยากรู้ว่าคิดอะไรอยู่นะครับ เอากระดาษมาแล้วก็เขียนขีดตรงกลางใช่ไหม ขีดแบ่งครึ่ง ฝั่งซ้ายเนี่ยให้เขียนสิ่งที่ชอบ ฝั่งขวาให้เขียนเขียนสิ่งที่ไม่ชอบ สิ่งที่ชอบคือชีวิตที่เราชอบมีอะไรบ้าง ให้เขาเขียนมาเลยสักสิบข้อ เราลองกลับไปทำก็ดีนะครับ ทำกับตัวเองเนี่ยแหละ เรามีอะไรบ้างที่เราชอบ อ่ะ ถ้าถามผม ตัวผมเองนะ เอาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย ผมชอบอะไร ชอบมีตังค์เยอะๆ อ่ะ ชอบไหม ชอบก็ใส่ มีตังค์เยอะ มีอิสระ ไม่ต้องอยู่ภายใต้การกฎเกณฑ์ใครๆ โอเคไหม เลือกได้ มีชีวิตที่เลือกได้ ได้กินของอร่อย ได้เที่ยวต่างประเทศบ่อยๆ โดยไม่ต้องเสียดายตังค์ บิน business class จะดีมาก อะไรก็ได้ เนี่ยใส่ไปเลย มีรายได้มากพอดูแลพ่อแม่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย เนี่ยสิ่งที่ชอบ แล้วก็เราก็เขียนมาสักสิบข้อ โอเคไหมครับ ฝั่งขวานะครับ สิ่งที่ไม่ชอบมีอะไรบ้าง กังวลเรื่องเงิน นะครับ ป่วย นะครับ ไม่มีเวลาให้ครอบครัว ใส่ไปเลยสิ่งที่ไม่ชอบมีอะไรบ้าง เช้าวันจันทร์ <laughs> รถติดอะไรอย่างเงี้ยสิ่งไม่ชอบก็ใส่มาเลย แล้วพอเราใส่ลงมาเสร็จใช่ไหมให้เรามานั่งดูเลยว่า งานปัจจุบันที่เราทำอยู่ อีกสามปีข้างหน้าเนี่ย ไอ้สิ่งที่เราชอบจริงๆเราจะได้กี่ข้อ เอาจริงๆเอาแบบไม่หลอกตัวเองงานประจำที่เราทำอยู่ตอนนี้ ถ้าเราทำเหมือนเดิมไปสามปีไอ้สิ่งที่เราชอบเราจะได้กี่ข้อ และสิ่งที่เราไม่ชอบอ่ะ มันจะหายไปกี่ข้อ นึกออกปะ แล้วถ้าสามปีเนี้ยเราไป เอ เจ็ดสิบ นะเป็น Diamond ตั้งใจไปเลยนะ เป็น Diamond เลยสมัครตอนนี้ก็ยังทันเอาจริง ถ้าคุณตัดสินใจนะสามปีก็ทัน ถ้าไม่ตัดสินใจนะยี่สิบปีก็ไม่ทันจริง มันอยู่ที่เราเอาเมื่อไหร่อ่ะถูกไหมครับ ถ้าเราเป็น Diamond ในสามปีนี้นะครับเราเป็น Diamond เรามี passive income เฉลี่ยสักประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญที่เป็น passive โอเคป่ะ ฝั่งซ้าย ได้กี่ข้อในสามปีข้างหน้านั่งติ๊กเลยนั่งเทียบกันเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลามึนงง ถูกไหมครับฝั่งขวาไอ้สิ่งที่ไม่ชอบอันไหนบ้างที่มันจะหายไปถ้าคุณมี passive เดือนละหมื่นห้า ลองไปทำดู คนที่ชัดเจนเท่านั้นนะครับที่จะทำให้คนอื่นตามได้ผมบอกเลย ถ้าเราไม่ชัดเราจะทำให้คนอื่นชัดได้ไง เนี่ยแหละวิธีการทำให้ตัวเองชัด โอเคไหมครับแล้วก็สองก็คือเชื่อว่าเราทำได้เนาะ ชัดเจนก็อ่าอย่างที่บอกเราเทียบกับงานอื่นปลายทางหยุดทำมีรายได้ไหมนะครับปลายทางดูแลครอบครัวได้ไหม ไม่มีเราครอบครัวลำบากไหม นะครับ ลองนึกภาพดูงานที่เราทำอะ ถ้าวันนี้รายได้เท่าไหร่ไม่รู้อะถ้าเราถ้ามันไม่มีเราอะงานนั้นอะมันยังให้รายได้เราอยู่ไหม นะครับวันก่อนผมฟัง งานเพชรนะครับของจอร์จนะจอร์จกระสายเป็น Diamond ใหม่เราอะไรพี่กุยเนาะ อันนี้โหอินมากเลยอะคือผมไม่ได้ไปงานแล้วเพราะว่าผมอยู่ออสเตรเลียเสียดายมากนะครับแต่ก็ไปฟังย้อนหลังนะครับ น้องเขาเนี่ย แอบพ่อทำแอมเวย์ คือพ่อแอนตี้ขั้นสุดอ่ะ เขาซื้อกองน้ำแล้วเขาแอบกอกกอกกองน้ำกินที่บ้านอ่ะเฮ้ยมันมีคนแบบนี้ด้วยนุ้ย <laughs> คือกูจะเป็นอ่ะ โปรตีนต้องแอบ shake อ่ะ คือเขาทำตอนเรียนปีสองเนี่ยหรอไหมยังเด็กไง แอบ shake โปรตีนกินในห้องนอนอะไรเงี้ย โอ้โหยังกับเล่นยาเลย <laughs> เขาแอบขนาดนี้จนแบบสำเร็จขึ้นมาแล้วพ่อยังไม่รู้เลยนะงานแต่งงานเนี่ยพ่อยังงงๆอยู่เลยว่าลูกทำอาชีพอะไรอ่ะ ตอนตอนนั้นเป็นมรกตนะแต่ตอนนี้เป็นเพชรละตอนนี้พ่อรู้แล้วเพราะพ่อมางานเพชรนะครับ คือ จะบอกว่าอะไรวะเล่ามาเดี๋ยวกันนะ เออน้องเขาเนี่ย อุบิเหตุหัวไหล่หัก แล้วหยุดไปสองปี ไม่ได้มา center เลย โอเคไหมครับ ไม่ได้มา center เลยสองปีนะ แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นเขาทำมาเยอะแล้วนะ ก็คือมีองค์กรระดับหนึ่งนะ แล้ว downline ก็ขึ้นมาเป็น silver เป็นอะไรเนี่ยเขาไม่ได้ติดตามเลยนะ หายไปเลยสองปีอะ จนกระทั่งมีเงินเข้ามาในบัญชีรวมแล้วในบัญชีแอมเวย์ประมาณล้านหนึ่งในตลอดสองปีที่ผ่านมา เลยกลับมาทำ ตอนนี้เป็นเพชรละ อายุน้อยอยู่เลย จอร์จไซนะ peak มาก โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย งานที่ดีอ่ะมันไม่ได้วัดว่าตอนนี้ได้เงินเท่าไหร่นะ มันวัดว่าตอนคุณไม่ทำอ่ะคุณได้เงินเท่าไหร่ ต้องชัดเจน โอเคไหมครับ คุณไม่ทำเนี่ย ดูแลครอบครัวได้ไหม โอเคเปล่านะถ้าไม่มีเราครอบครัวลำบากไหมนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยชัดเจนนะครับโอเคทีนี้นะครับ เชื่อว่าเราทำได้เนาะก็ตามนี้เลยวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยในกลุ่มเราเนี่ยที่เมืองไทยเนาะจัดงานบัตบิยอนนะครับเชิญน้าจรัญคงได้มาโอ้โห น้าจรัญพูดดีมากวันเสาร์นี้เชิญปะเก๋านะครับอ่ะผมให้ปะเก๋าหน่อยอ่ะ guest guest ผม guest เราพูดดีมากสุดยอด <laughs> พูดดีขนาดนี้เนี่ยนะครับ เออนะครับ <laughs> นะครับโอ้ อี ดี ซี นี่ต้องเป็นแล้วป่าวะนะครับพูดดีได้ขนาดนี้นะครับสุดยอดนะครับนี่แหละเป็นอยู่แล้วนะครับเก๋ามุกนะครับแล้วก็วันอาทิตย์เราก็เชิญน้าจรัญมานะครับ สุดยอดอ่ะคือผมฟังน้าจรัญนะ คือจริงๆก็ฟังน้าจรัญหลายครั้งนะแต่รู้สึกว่ารอบนี้แบบ เขาแบบ คมมากเลยอ่ะ น้าจรัญมากับลูกสาวนะตอนนี้ลูกสาวเข้ามาทำแอมเวย์แล้วนะแล้วลูกสาวแบบดูเป็นใช้ได้เป็นคนเก่งฉลาดว่าพอโตมาใน center มันคือแบบเป็นผู้นำอ่ะเป็นผู้นำโอเคไหม น้าจรัญโอ้โหผมเชียร์มากๆเลยอยากให้เป็นมรกตเร็วๆ ได้ข่าวว่ามีสองสายนะแล้วก็ตอนนี้ลูกสาวเข้ามาทำแล้วก็เชียร์เลยอยากให้ให้แกเป็นมรกตเนาะ คือผมฟังน้าจรัญนะ คนคือแบบ ความพิการทำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะมันอยู่ที่ mindset จริงๆอ่ะ นึกออกไหมครับน้าจรัญเนี่ย ตอนที่เขาพิการใช่ป่ะ คือคือเราไม่เคยอะไรมีใครเคยฟังแรลลี่น้าจรัญไหม กดหนึ่งมาหน่อยน่าจะไม่เคยแหละ แต่เรารู้จักน้าจรัญถูกไหมส่วนใหญ่ไม่ได้ฟังนะคุณรู้ป่ะน้าจรัญเวลาเปิดสไลด์อ่ะเวลาเขาพูดบนเวทีอ่ะ เขาเปิด PowerPoint นะ แต่เขาตาบอดสองข้างเรานึกภาพป่ะแล้วแล้วเขาทำงานยังไงพอเปิดภาพปุ๊บมันจะมีเสียงดังขึ้นมา มันจะมีเสียงดังขึ้นมาเช่น ขึ้นเครื่องบินอ่าแล้วเขาจะรู้ว่าอ๋อนี่คือภาพที่เขากำลังจะขึ้นเครื่องบินเช่นอยู่ในสวนดอกไม้อ๋อนี่คือภาพที่ตอนเขาในความทรงจำเขาอะ ที่ เขานั่งในสวนดอกไม้อะไรเงี้ยเพาะเห็ดขาย คือภาพตอนที่เขา หลังจากพิการแล้วเนี่ยออกรบไปแล้วเนี่ยยังไม่ได้เจอแอมเวย์เขาไปนั่งเพาะเห็ดขายเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว เขาต้องยากกว่าคุณขนาดไหน คุณยากเท่าเขาไหม แล้วเราจะท้ออะไรอ่ะ เราจะคิดว่าเราทำไม่ได้เพื่ออะไรอ่ะ มันไม่มีทำไม่ได้หรอกครับ มันมีแต่ว่าจะทำไม่ได้หรือเปล่า ถูกป่ะ คือ mindset เขาแบบสุดยอดวิธีคิดเขานี่แบบ attitude คือแบบ the best อะผมบอกเลย คือเขาบอกเลยว่า เขาเป็นเขาเขาแบบเขา เป็นคนพิการใช่ไหมครับ แต่เขาจะไม่เป็นภาระของครอบครัว เขาคือลูกผู้ชายเขาจะเลี้ยงดูครอบครัวให้ได้ เขาดิ้นรนตั้งแต่ก่อนเจอ แอมเวย์แล้ว ทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลย แล้วก็หลานก็มาชวนใน แอมเวย์แล้วเขาก็ทำแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาสปอนเซอร์ใช่ไหม แล้วก็ prospect อ่ะไม่เอาเว้ยแล้ว prospect ลุกหนี แล้วเขาก็ไม่รู้ไง คุณนึกภาพออกป่ะตาบอดอยู่อ่ะ นั่งพูดเป็นชั่วโมงอ่ะ นั่งพูดแล้วก็แบบเออสงสัยทำไมเขาไม่อันนี้วะ นั่งพูดแบบ เออ ไปแล้วไม่บอกด้วยคือเหมือนแกล้งอ่ะ โอ้โหเขาต้องเจออะไรแบบนี้ ไป center อ่ะ แฟนแฟนว่าจะไปทำไมกลับบ้านดึกดื่นบางทีกลับเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยตาบอดด้วยเนาะเขาก็เป็นห่วงทำไม น่าจะลาบอกว่าไงปะ มืดมืดอะไรนะแฟนบอกกลับดึกดื่นมืดค่ำอะไรเงี้ย จะจะไปทำไม น่าจะรันบอกมันมืดตั้งแต่กูออกบ้านแล้ว <laughs> คุณเข้าใจคำว่า attitude ไหม ทัศนคติเนี่ย อืมงั้นชีวิตเราเนี่ยมันเป็นยังไงก็ตามนะ มันอยู่ที่ทัศนทัศนคติของเราจริงๆ ถ้าเราก็เชื่อว่าเราทำได้นะเราก็ทำได้ครับ ต่อให้เราพร้อมแค่ไหนก็ตาม เรามีระบบดีแค่ไหนก็ตาม มี upline ตั้งใจแค่ไหนก็ตาม ถ้าเราเชื่อว่าเราทำไม่ได้เราก็ทำได้ครับ เชื่ออะไรก็ถูกทั้งสิ้น โอเคไหมครับน้องเพราะฉะนั้นเนี่ย เอานะจรันเป็นแบบอย่างนะ โอเคไหมนะครับ ไม่มีอุปสรรคอะไรทำให้เราทำไม่ได้หรอก คุณอยากสำเร็จจริงหรือเปล่า ถูกไหมนะครับ ตามนี้นะครับ สุดยอดเนาะแล้วก็จะติดตามคนอื่นได้นะ เราต้องมาประชุมทุกครั้งนะครับ โอเคนะครับ